SPACEBAR Podcast
ดังนั้นเรื่องนี้มันเริ่มตั้งแต่กันยาปีหกสี่เป็นอย่างช้า
อืม
แล้วทุกอย่างถูกลากมาจนถึงสิงหาปีหกห้าเพราะว่าถ้ามันเร็วเกินไปศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกอาจารย์วิษณุก็บอกอย่างนี้ทุกเดือนแถมยังบอกฝ่ายค้านด้วยว่าตอนนี้ใกล้จะถึงเวลายื่นศาลได้แล้วนะ
อืม
ประมาณว่ามีน้ำจิตน้ำใจต่อฝ่ายค้านว่าอย่าลืมนะว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วในการใน Twitter มันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เอานายก
อืม
ไม่เอานายกทั้งนายกประวิตรนายกนายกประยุทธ์อะ
ประยุทธ์และรักษาการนายกทั้งทั้งลุงสองลุงคือไม่เอา
ไม่ว่าจะคนไหนก็ตาม ครับ ทั้ง สองลุงไม่เอาอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SPACEBAR POP UP Podcast เฉพาะกิจของ SPACEBAR กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีประเด็นใหญ่ครับ ก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ครบหนึ่งสัปดาห์พอดีครับ ระหว่างที่เกิดประเด็นเรื่องของการดำรงตำแหน่งพลเอกประยุทธ์ แปด ปีเนี่ยทางทีม SPACEBAR DATAOPS ซึ่งเป็นทีมเทคโนโลยีเชิงข่าวของ SPACEBAR ครับ เราได้เก็บ stat สถิติ Data ตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคม จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมว่าคนไทยคิดยังไงกับประเด็นนี้ครับ โดยเราได้จัดทำ report เล่มหนึ่งขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ ไปเมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ก็เนื้อหาใน report เราจะเล่าในเชิงลึกครับ บทวิเคราะห์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ทิศทางในอนาคตของพลเอกประยุทธ์จะเป็นแบบไหน รวมถึงความเห็นของคนไทยในโลกออนไลน์คิดยังไงกับประเด็นที่เกิดขึ้น report เล่มนี้มีชื่อว่าลุงตู่จะอยู่หรือปลิว ส่อง Data อ่านอนาคต แปด ปี พลเอกประยุทธ์วิเคราะห์เกมนอกศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ วชิรวิทย์กิติชาติพรพัฒน์ บรรณาธิการบริหาร SPACEBAR และอีกท่านหนึ่งครับ เป็นผู้เขียน report เล่มนี้ ซึ่งนั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับ
สวัสดีครับผมกรกิจดิษฐานนะครับหัวหน้าทีมแต่คลาวแล้วก็ผู้วิเคราะห์ Data นะครับซึ่งจะจัดทำรายงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็เราจะมาแนะนำกันว่ารายงานนี้มันมีอะไรคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดและอ่านกันอย่างเต็มที่ก่อนนะครับเรามาดูกันว่าเออ
อืม
outline ของมันคืออะไรนะฮะแล้วก็ gist ของมันคือแก่นสารของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ต้องบอกพี่ต้องครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งเผอิญว่านักข่าวเรา เอ่อ ไอ ไอซี่ปรัชญานงนุชที่เป็นนักข่าวการเมืองเขาลงพื้นที่
ครับ
เขาส่งภาพมาภาพหนึ่งครับ วันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ย เก้าอี้นายกเนี่ยว่าง เขาบอกว่าว่างชั่วคราว
ครับ
แล้วก็เข้าใจว่าที่ว่างลงเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วในแง่ของรักษาการนายกคือพลเอกประวิตรเนี่ยด้วยมารยาททางการเมืองก็คือยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ก็จะไม่ไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
ก็วันนี้ครับเป็นวันแรกที่เราได้เห็นว่าเก้าอี้นายกชั่วคราวเนี่ยว่างเออว่างลงชั่วคราว
ครับ
นะครับ ก็เออมันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ถามว่า พลเอกประยุทธ์หรือที่เราเรียกกันว่าลุงตู่เนี่ย จริงๆอ่ะเก้าอี้ตรงนั้นมันจะว่างชั่วคราวแค่นี้แล้วคุณลุงจะกลับมานั่งใหม่หรือว่าจะว่าง
หรือจะว่างถาวร
ใช่ครับ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นประเด็นจริงๆเป็นคำถามที่ พี่ต้องกรกิจได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ตั้งประเด็นนี้ในรายงานที่เราคุยกัน
ครับ
ผมขอเล่าตัว เอาไลน์อย่างที่พี่ต้องพูดถึงครับว่าตัวรายงานฉบับนี้เนี่ยเอาไลน์มันจะแบ่งเป็นทั้งหมดหลักๆนะครับอยู่ประมาณสี่ประเด็นใหญ่ๆมีเรื่องของบทนำบทนำเนี่ยถ้าที่พี่ต้องพูดถึงก็คือจะเล่าถึงย้อนถึงประวัติ
ครับ ครับ
ไปว่าไอ้วาระแปดปีมันมีที่มาที่ไปยังไง
ครับ
เอ่อคนไทยอันที่สองเอาไลน์ตอนที่สองคือคนไทยคิดว่าลุงตู่มีสิทธิ์จะอยู่ต่อหรือหมดเวลา สามเนี่ยก็สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือบทวิเคราะห์อนาคตของลุงตู่เนี่ย มันจะเรียกว่ามีความเป็นไปได้ในแบบไหนบ้างสุดท้าย
จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการตีความศาลรัฐธรรมนูญนะหรือว่าศาลตีความเป็นอีกอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรขึ้น
ครับ
อันนี้ผมว่าหลายๆคนอยากรู้
อืม
อืม
สุดท้ายคือบทสรุปซึ่งจริงๆผมต้องกระซิบว่าพี่ต้องได้สรุปไว้ได้น่าสนใจมากๆคราวนี้ครับอยากให้พี่ต้องเล่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันครับให้กับคุณผู้ฟังว่าในรายงานฉบับนี้เอาตั้งแต่เอาไลน์คือพูดถึงบทนำครับว่าพี่ต้องเล่าอะไรแล้วมองเห็นอะไรในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครับในวาระลุงตู่เนี่ย
ครับ ครับ
ครบรอบแปดปีหรือยัง
คือผม ผมเห็นอย่างนี้ คือ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย พรรคฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายที่ ไม่ ไม่ค่อยชอบลุงตู่ พูดง่ายๆก็แล้วกัน ผมว่าเรียกลุงตู่ด้วยผมว่าบางคนอาจจะไม่ชอบ
อืมอืม
<laughs> เรียกพลเอกประยุทธ์ง่ายกว่านะฮะ
ครับ
คือ เอ่อ เรียกฝั่งตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ก็แล้วกันว่าพยายามที่จะ เอ่อ ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลงจากตำแหน่งให้ได้ รวมถึงรัฐบาลทั้งรัฐบาลนั่นแหละ
อืม
อันนี้ เอ่อ ไอ้ความพยายามนั้นน่ะ มันไม่เคยสำเร็จเลย นะ เพราะว่าทั้ง ทั้ง ทั้งบารมี เรียกบารมีก็แล้วกัน บารมีทางการเมือง แล้วก็ เอ่อ ความแข็งแกร่ง ในการผสานเสียงในสภาก็ตามอะไรทำนองนี้ มันทำให้สำเร็จนะฮะ ไม่ว่าจะมีการเคลื่อนไหวในถนนก็ไม่สำเร็จอีกนะฮะ
อืม
ผมว่า อันนี้พรรคฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเนี่ย
อืม
เหลือไพ่ใบสุดท้ายละ ก็คือไพ่ เอ่อดำรงตำแหน่งแปดปีก็คือเสนอ
อืม
ตีขึ้นมาตีประเด็นนี้ขึ้นมาประมาณเดือนกันยาปีที่แล้ว
อืม
ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่มาแปดปีแล้วหรือยัง
อืม
ฝ่ายค้านบอกอยู่มาแปดปีแล้วแน่นอนเพราะว่าคุณเสนอประเด็นนี้ขึ้นมาจะต้องจะจะจะเขาเรียกว่าเล่นสองแง่สองง่ามไม่ได้ก็ต้องฟันธงไปเลยว่าพลเอกประยุทธ์แปดปีปีหน้าคือหมายถึงปีนี้
อืม อืม
เพราะว่าเขาเสนอไปประมาณเดือนปีกันเอ่อเดือนกันยาปีหกสี่ว่าพลเอกประยุทธ์ปีหน้าแปดปีนะต้องลงแล้วนะ
อืม อืม
อ่าพรรคฝ่ายค้านพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นคนเสนอ
อืม
ประเด็นนี้ขึ้นมานะครับหมายถึงว่าเอ่อพรรคใหญ่ๆในฝ่ายค้านก็คือเอ่อเพื่อไทยนะก้าวไกลก็เสนอกันมาอันนี้
อืม อืม
รัฐบาลก็แน่นอนบอกว่าไม่ยังอยู่ไม่ครบหรอก
อืม
นะส่วนจะอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเป็นนายกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออก็ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็แล้วกัน
อืม
เออฝ่ายค้านเนี่ยตอนแรกก็แบบเออ มันครบแล้วสิลงเลยนะอะไรอย่างงี้แต่ว่า
อืม
เออในเมื่อเอาลงไม่ได้ก็ต้องไปให้อำนาจศาลก็แล้วกัน นะ
อืม
เออไอ้ท่าทีของฝ่ายค้านเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมจับทางนะก็เหมือนกับว่า อยากจะให้ศาลตีความเร็วๆไปเลย
อืม
ยุบยุบสภามันไปเลยนะ
เออ อยากอยากให้
อะไร
อ่า มันครบ แปด ปีแล้วเหอะ
เออ
อืม
ไม่ต้องรอถึงถึงปีเอ่อสิงหาคมปีหกห้าหรอกก็
อืม
นายกก็ลงไปเลยเลยมันเป็นแปดปีแล้วแหละไม่ต้องอยู่ไปถึงวันนั้นหรอกมันไม่สง่างาม
อืม
แต่ปรากฏว่าเอ่อก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ต้องบอกว่าต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมผมอย่างที่ผมบอกก็คือว่า เหมือนกับฝ่ายค้านเนี่ยอยากจะรีบๆ
อืม
แต่ แต่การตีความโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันตีความเลยไม่ได้
อืม
เพราะว่ามีเสียงติงมาว่าถ้าถ้ายื่นกับศาลเร็วเกินไปศาลจะตีตก
อืม
เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง
อืม
ดังนั้นเรื่องนี้มันเริ่มตั้งแต่กันยาปีหกสี่เป็นอย่างช้า
อืม
แล้วทุกอย่างถูกลากมาจนถึงสิงหาปีหกห้าเพราะว่า ถ้ามันเร็วเกินไป ศาลรัฐธรรมนูญจะตีตก
อืมคือเท่ากับว่า
นะ
ไอ้เรื่องประเด็นเรื่องลุงตู่เนี่ย ขออนุญาตใช้เรียกลุงตู่เพราะว่าจริงๆคำที่เราคุยกัน
ครับไม่เป็นไร <laughs> ได้ได้ได้
เอ่อ ลุงตู่เนี่ยคือครบ แปด ปีมันไม่ได้เพิ่งมามีแรงกระเพื่อมตอนช่วงสิงหาที่ใกล้ๆจะครบวาระ จริงๆ อย่างที่พี่ต้องเล่าให้ฟังคือ มองย้อนกลับไปมันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแล้ว
ใช่ครับ
ฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายค้านก็เห็นประเด็นนี้มา
ครับ
เรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ที่เราจะมาฮึมๆกันช่วงสิงหาคมใกล้ๆนี้
ไม่ครับถ้าเราในรายงานนี้ก็บอกเล่าไล่ไทม์ไลน์คร่าวๆไปแล้ว
อืม อืม
แต่เป็นความคร่าวๆที่ผมคิดว่า เข้มข้นอะ
อืม
เราสรุปสรุปย่อมาให้แล้ว
อืม
ว่าเออมันมีความเคลื่อนไหวยังไงตั้งแต่กันยาปีที่แล้ว จนมาถึงเอ่อสิงหาปีนี้นะ
อืม
แม้ว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะพยายามที่จะเอ่อพอสไป ในช่วงตั้งแต่กันยาถึงถึงถึงสิงหาปีนี้ก็ตามแต่ว่าไอ้ไอ้ความพอสเนี่ยมันมีการตีตีประเด็นให้ให้ให้น้ำขุ่นตลอดเวลาเพราะว่าเดี๋ยวคนจะลืม
อืม อืม
นะซึ่งมันก็มีคนลืมนั่นแหละ นะเพราะว่าคนจะคนจะคิดว่า
อืม
มันเพิ่งมาเป็นประเด็นมาตอนเร็วๆนี้หรือเปล่า
อืม
ที่จริงไม่ใช่ อาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยนะฮะรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นมือกฎหมาย
อืม
ของรัฐบาลเนี่ยต้องตอบคำถามเรื่องนี้ทุกทุกเดือน
อืม นะครับ
ทุกเดือนจากนักข่าวนักข่าวก็ถามทุกเดือน
อืม อืม
ว่า นายกแปดปีหรือยังอ่ะ
อืม
นายกแปดปีเมื่อไหร่อาจารย์วิษณุก็บอกว่า ฟังศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ฟังศาลรัฐธรรมนูญ อาจารย์วิษณุก็บอกอย่างนี้ทุกเดือนแถมยังบอกฝ่ายค้านด้วยว่าตอนนี้ใกล้จะถึงเวลายื่นศาลได้แล้วนะ
อืม
ประมาณว่ามีน้ำจิตน้ำใจต่อฝ่ายค้านว่าอย่าลืมนะว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วในการ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความ
อืม
ราวกับว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมพร้อมนะ คุณพร้อมที่จะยื่นต่อศาลหรือเปล่า
อืมอืม
เออถ้ามองในแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นการแบบข่มๆกันนิดนึงระหว่าง
อืม
ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลว่าเออฝ่ายค้านเล่นไม้นี้ใช่ไหมรัฐบาลก็พร้อมนะ
อืม
พร้อมถึงขนาดว่า เออบอกวันให้เลยอย่าลืมฟ้องกันแล้วกันอะไรทำนองนี้
อืม อืม
แล้วก็เป็นที่มาของการยื่นของฝ่ายค้าน ในวันที่สิบเจ็ด
อืม
สิงหาคมนะครับเอ่อยื่นผ่านประธานสภาคือคุณชวนหลีกภัยคุณชวนหลีกภัยก็ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความนะศาลก็รับวันที่ยี่สิบสี่รับปุ๊บ
อืม อืม
ก็บอกให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน นะ
Pause ไปก่อน
พอไปก่อนก็เป็นที่มาของรองรักษาการนะฮะพลเอกประวิตรนะฮะแล้วก็เป็นภาพที่
อืม
คือมันมีประเด็นที่อังพูดไว้นะครับ ว่าเออทำไมมันมีภาพภาพนั้นมันน่าสนใจเป็นเก้าอี้นายกว่างๆและพลเอกประวิตรนั่งข้างๆทำไมไม่ไม่ไม่นั่งเก้าอี้นายกไปเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีมีมีความสนใจความความกังขาข้อนี้ขึ้นมาความน่าสนใจขึ้นมาเพราะว่าผมว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ศาลให้พลเอกประยุทธ์หยุดนะ
อืม อืม
คนเรียกพลเอกประวิตรว่านายกไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมมี
มีคนแซวเนี่ยข่าวมีแซวด้วยครับอืม
มีคนแซวแซวเป็นเป็นน้ำเสียงแซวๆนะครับว่านายกประวิตรนายกประวิตรนะฮะที่จริงในทางปฏิบัติแล้วไม่ควรไปเรียกแกอย่างนั้นไง
อืม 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 อืม
ก็เรียกเรียกรักษาการในดีว่าแต่ว่าการเรียกอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันนำไปสู่สิ่งที่เราเขียนไว้ใน รายงานเหมือนกัน
อืม
ว่ามันมีนัยยะอะไรบางอย่างอยู่นะครับก็เลยอยากจะให้อ่านเรื่องนี้นะฮะ background เราพูดไปแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแบบน่าสนใจมากๆก็คือสิ่งที่ มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเกี่ยวกับ
อืม
นอกจากศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตีความแล้วเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังในการเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งเกี่ยวกับคุณเอกประวิตร เกี่ยวกับคุณอนุทิน
อืม
เกี่ยวกับแคนดิเดตนายกพรรคต่างๆทั้งฝ่ายพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านนะฮะแล้วก็พรรค โอกาสที่จะมีนายกคนนอกหรือเปล่า
อืม
อะไรแบบนี้มันก็นำไปสู่ เรื่องของการวิเคราะห์นะครับขอข้ามไปเรื่องวิเคราะห์ก่อนขอข้ามไปเรื่องวิเคราะห์ก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าเรามีสามส่วนคือมี background นะบทนำแล้วก็มีเสียง
อืม อืม
ประชาชน
อืม
ซึ่งเราเราทีม Data Ops
อืม
กับทีมทีมกองบกของ SPACEBAR ได้ทำแล้วก็บทวิเคราะห์นะฮะบทวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความไปทางไหนนะวินิจฉัยไปทางไหน
อืม
แล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเอ่อซึ่งมันมีสองช้อยเท่านั้นเองก็คืออยู่ครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี
อืม
นะนะก็เราก็วิเคราะห์ไปซึ่งอยากให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้อ่านเนี่ยไปดาวน์โหลดอ่านกันดูนะครับเราก็คงจะไม่พูด
ซึ่งไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงกรณีที่ตัดสินว่าครบ แปด ปีแล้วเนี่ย
อ่า
ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น
ใช่ใช่
คืออะไร
ครับ
เป็นในทางไหนได้บ้าง
ครับ
ซึ่งตรงนี้พี่ต้องบอก
อุบขออุบไว้ก่อน
อุบ อืม
อุบไว้ก่อน
ครับ
คุณอังก็จะพูดไว้แล้วตอนนี้ <laughs> ก็สิ่งที่ละไว้ก็คือเอ่อ
<laughs>
social listening
อืม
อันนี้อยากให้คุณอังเล่าว่าเขามีกระบวนการยังไง
Social listening ของเราอะครับ เรามีอีกทีมหนึ่งที่เอ่อเมื่อกี้พี่ต้องแล้วก็ผมได้พูดไปตอนแรกคือเรียกว่า Data Ops ที่จะพ่วงมากับ SPACEBAR Data Ops เนี่ย Data Ops คือเรียกว่าเป็นทีม Data Analysis ที่อยู่ใน SPACEBAR ครับ ก็เรียกว่าจะเป็นทีมทำข้อมูล เขาจะใช้ Social Listening Tool ในหลากหลายเครื่องมือในการ tracking ครับ ด้วย keyword ก็ตาม ด้วยเทรนด์ที่เกิดขึ้นก็ตาม ในช่องทางต่างๆครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่เรา track แล้วก็เห็นได้ชัด แล้วก็มีนัยยะในเชิงสถิติ อ่า Facebook อ่า Twitter แล้วก็เว็บไซต์ข่าว ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยเราใช้ keyword ที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ นายก เอ่อ พลเอกประยุทธ์ แล้วก็ แปด ปีนะครับ ในการใส่ แล้วก็จับครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาเลย คือตั้งแต่ที่ยังไม่มีประเด็น แต่ว่าเราก็เห็นว่าในช่วงนั้นก็เริ่มมีการพูดถึงบ้าง
มันเข้มข้นแล้วช่วงนั้น
ครับ แล้วก็มาเรื่อยๆ จนถึง เอ่อ วันที่ ยี่สิบสี่ ถ้าผมจะไม่ผิด
สิบสี่
ยี่สิบสี่ จนกระทั่งมีคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ทางทีม Data Ops เนี่ยก็จะเก็บข้อมูลลากมาเรื่อยๆครับ ก็มีจำนวน mention เยอะมาก แล้วมันจะเห็นแนวโน้มของข้อมูลที่บอกนัยยะว่าคนไทยในโลกออนไลน์กำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่เราเห็นนะครับ เอ่อ ถ้าในโลกออนไลน์ของผมเองแล้วกัน ในเชิงของเพื่อนๆ รุ่นน้อง รุ่นพี่ หรือคนต่างๆเนี่ย จะมีความเห็นไปในทิศทางที่คล้ายๆกันว่าเรา เราเบื่อลุงตู่แล้วนะ เอ่อ ลุงอยู่มา แปด ปีแล้ว เอ่อ น่าจะไม่ต้องขอเวลาอีกไม่นานแล้วครับ มันนานเกินไปแล้ว ก็ ก็จะมีมุมนี้ใน ในมุมหนึ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียของเรา
ครับ ครับ
ซึ่งจาก report นะครับ เอ่อ ผมเผยนิดนึงแล้วนะ พี่ต้องใน Twitter เนี่ย เราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าคนส่วนใหญ่จะเบื่อลุงแล้วแหละ เอ่อ พอละ แต่ว่ามันมีจุดที่น่าเซอร์ไพรส์ครับ ก็คือในส่วนของ Facebook กับในส่วนของเว็บไซต์ข่าวเนี่ย โดยเฉพาะ Facebook คือเราเห็นว่าจริงๆเราคิดว่าคนที่น่าจะเบื่อลุงน่าจะมีเยอะ คือน่าจะมีเยอะมากๆ แต่กลับ อันนี้ผมขอบอกตัวเลขนิดนึง เอ่อ มีแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รู้สึกว่าคุณลุงครับกลับบ้านพักเถอะครับ แต่อีกจำนวนหนึ่งเยอะมากๆ เขาเรียกว่าเป็นความเห็นแบบในเชิงของ neutral ครับ คือเป็นกลาง หรือคำ คำไม่แน่ใจพี่ต้องใช้ใน report ว่าอะไร แต่มัน มันจะมีคำหนึ่งที่พี่ พี่ต้องใช้คำนั้นแล้วผมว่าเออมัน
เขาสงวนท่าทีไหมสงวนท่าที
น่าสนใจ อ๋อ สงวนท่าที
สงวนท่าทีก็ก็คือยังไม่อาจจะรอศาลรัฐธรรมนูญก็ได้หรือว่ากลัวว่าวิเคราะห์ไปตีความไปแล้วก็พลาดอะไรทำนองนี้นะคือผมขอเสริมนิดนึงไหนๆเขาเราก็พูดถึง
อืม อืม อืม
Twitter แล้ว
ครับ
ผมว่าผมว่าใครเล่น Twitter ก็รู้อยู่แล้วว่า sentiment ใน Twitter เป็นยังไง
อืม
นะผมว่า sentiment ใน Twitter ก็โอเคมันมันตรงข้ามกับรัฐบาลอยู่แล้วงั้นพูดได้พูดได้อยู่แล้วนะสิ่งที่คุณอ่างพูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบสิ่งที่ตรงข้ามกับ Twitter ในพอ portal อื่นๆนะมัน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 เซอร์ไพรส์มากเลย
อืม อืม
การไปอ่านในในในรายงานครับมันมันเซอร์ไพรส์ยังไงใน Twitter มันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เอานายก
อืม
ไม่เอานายกทั้งนายกประวิตรนายกนายกประยุทธ์อะ
ประยุทธ์และรักษาการนายกทั้งทั้งลุงสองลุงคือไม่เอา
ไม่ว่าจะคนไหนก็ตาม ครับ ทั้ง สองลุงไม่เอาอยู่แล้วนะครับอันนี้เอ่อไอ้ส่วนนั้นนะมันชัดเจน
อืม
นะครับดังนั้นวิเคราะห์ได้ว่าทำไมเอ่อเสียงในนั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยแต่ไอ้ที่ทำงานเอ่อต้องละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงคือในแพลตฟอร์มอื่นๆ
อืม อืม
ซึ่งมันเสียงมันมันอย่างที่บอกคือมันสงวนท่าทีทำไมถึงสงวนท่าทีทำไมถึงไม่เป็นกลางซึ่งไอ้ความเป็นกลางนี่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เอาหรือเอานะ
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็ยากขึ้นไปอีกนะครับก็เราเราก็ทำการวิเคราะห์เข้ามาแล้วก็มันก็จะไป
อืม
lead สู่เอ่อบทวิเคราะห์ซึ่งเราได้ทำในบทต่อไป
อืม อืม
นะครับ
บทต่อไปเนี่ย เอ่อ
ก็
ผมขอพูดชื่อบทไปนิดนึง
ก็เกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ไงก็คือบทวิเคราะห์
อ่า อนาคตลุงตู่ แปด ปีบนทางสามแพร่ง
ครับ
บนทางสามแพร่งนี่น่าสนใจที่พี่ต้องได้เขียนไว้
ครับ
สามแพร่งที่ว่ามันคืออะไรบ้างพี่
สามแพร่งนี่ก็คือศาลตัดสินว่าไม่ครบ
อืม
นะอยู่ไม่ครบแปด
อืม
อยู่ไม่ครบแปดแบบไหนอยู่ไม่ครบแปดแบบมีมีวาระที่นับก่อนรัฐธรรมนูญปีหกสิบหรือว่าเอ่อหลังรัฐธรรมนูญปีหกสิบหรือว่าครบแล้วแปดปี
อืม
อันนี้คร่าวๆนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เอ่อถ้ายังอยู่ต่อได้นายกจะเจออะไร
อืม
อย่างเช่นอาจจะเจอพิษทางการเมืองมรสุมทางการเมืองมีการสลับขั้วทางการเมืองหรือเปล่าหรือว่าจะมีคนไปแจ้งความเอาผิดแล้วโดนคดีอาญาหรือเปล่าอะไรนี้เราก็ทำ
อืม อืม
scenario ขึ้นมาอธิบายโดยไอ้ scenario เนี่ยไม่ได้โมเมลเองเราก็เราก็เอามาจากรายงานข่าว
อืม อืม
แล้วก็บวกกับการวิเคราะห์ข้างต้นซึ่งมันโยงกับข่าวอยู่แล้วเพราะว่าการทำ social listening อ่ะมันก็อิงกับเว็บไซต์ข่าว
อืม
เป็นหลักด้วยนะฮะอันนี้มันก็จะมี scenario ต่างๆนะ scenario สำคัญที่สุดนะฮะก็คือว่า
อืม
ไม่ว่าศาลจะตัดสินไปทางใดก็ตาม สิ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือทิศทางทางการเมือง กระแสลมทางการเมืองนะเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าไม่ว่า เอ่อ ลุงตู่จะอยู่หรือจะไปเนี่ย สิ่งที่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือการเลือกตั้งในปีหน้า
อืม
ไม่ว่าลุงตู่จะอยู่หรือไปมันมีซีนาริโออยู่แล้วว่าอยู่ได้ในฐานะอะไร หรืออยู่ไม่ได้ในฐานะอะไรนะฮะหรือคนมาแทนคือใครนะฮะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ลุงตู่ไปรัฐบาลจะอยู่ต่อหรือว่ารัฐบาลจะไป ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยรัฐบาลจะต้องไปนะฮะ แต่ว่ารัฐบาลก็ยังมีช่องทางที่อยู่ได้ด้วยนะฮะ
อืม
เออ มันก็จะอยู่ในบทวิเคราะห์เหมือนกันนะฮะ
อืม
มันมีทางหลายๆอย่างซึ่งจะเกิดขึ้น ไอ้ทางเนี้ยมันก็สะท้อนสิ่งที่เราบอกไว้ว่าคนน่ะเดาไม่ถูกเลย
อืม
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นไอ้ความเป็นเรียกว่าสงวนท่าทีนะมันเลยเยอะ
อืม อืม สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยในทางแพร่งที่หนึ่งที่พี่ต้องพูดถึงคือรอคำชี้ขาดตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะออกทางไหนมันก็มีความน่าจะเป็นของมันที่มันจะไปได้ ส่วนทางแพร่งที่สองและสามเนี่ย เอ่อ พี่ต้องใช้คำว่าเป็น เป็นเกมที่มันนอกศาลรัฐธรรมนูญ เรียกว่ามันจะมีการเดินเกมอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็คือทางแพร่งที่สองคือแจ้งความดำเนินคดีกับสามคือหลายคนพูดถึงกันเยอะ
ครับ ครับ
ว่าอาจจะมีการชิงยุบสภา
ครับ
สองทางนี้ผมว่าก็เป็นอีกสองทางที่น่าจับตาว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ คือไอ้ ไอ้แจ้งความเนี่ย มันก็มีรายละเอียดอยู่ในนั้นนะฮะ แต่จะขอเสริมนิดนึง
อืม
ก็คือว่า เอ่อ โดยน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะ อาจจะเป็นการโจมตีที่ตัวบุคคล
อืม
มากกว่า แต่มันอาจจะไม่มี impact ต่อรัฐบาลทั้งชุดนะฮะ
อืม
เอ่อ และอาจจะเป็นในเชิง เอ่อ สัญลักษณ์เอามากๆนะฮะ ส่วนที่จะอยากให้จับตามองและเป็นผมว่าเป็น portion สำคัญของรายงานนั่นคือแพร่งที่สามคือเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมือง พูดง่ายๆคือยุบสภานั่นเอง
อืม
จะเป็นไปได้เปล่า
อืม
แล้วยุบสภาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมว่าหลายๆคนนะมองเรื่องนี้ไปแล้วอะมองข้ามช็อตเรื่องนี้ไปแล้ว
อืม
ผมว่าเอาเข้าจริงนะพลเอกประยุทธ์จะอยู่จะไปยังไม่สำคัญเท่ากับว่ารัฐบาลจะทิ้งไพ่อะไรลงมา คือไพ่ในการยุบหรือไม่ยุบสภา
อืม
ซึ่งเป็นไพ่ที่เหนือกว่ามากนะฮะ เป็นไพ่ที่ทรงพลังสุดๆเลย เป็นไพ่แบบทิ้งมาปุ๊บนี่แบบวงแตก
อืม
ถ้า ถ้ากะเกณฑ์เวลาไม่ดี อาจจะแพ้เลือกตั้งได้ เพราะว่ามันพัวพันกับกฎหมายเลือกตั้งด้วยนะครับ
อืม
ระยะเวลาในการยุบสภาเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่ารัฐบาล เอ่อ สามารถอยู่ต่อ หรือว่า เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วรักษาการเนี่ย แล้วลากยาวจนถึงปีหน้าเพื่อรอเลือกตั้งตามที่เป็นตามที่เวลากำหนดไว้เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันอาจจะมีการแบบ
อืม
ตัดตอนแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะฮะ
อืม
ซึ่งไอ้การไม่ทันตั้งตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเรื่องช็อกทางการเมืองที่หลายคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ผมว่าหลายคนเนี่ยก็เดาไม่ถูกด้วย
อืม
<laughs> ว่าจะเกิดเมื่อไหร่นะดังนั้นดังนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงนะผมว่าคอการเมืองเนี่ยไม่ได้ดูแค่ว่าบิ๊กตู่จะอยู่หรือจะไปแล้วนะมันเป็นเป็นมันมันมันเป็นอะไรที่มันมากกว่านั้นแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าบิ๊กตู่จะอยู่หรือจะไปไม่สำคัญผมว่าสำคัญเหมือนกัน
อืม
นะฮะก็ต้องไปดูที่ในในรายงานผมว่าถ้าเราอ่านตั้งแต่ต้นจนถึงบทสุดท้ายเนี่ยผมว่าผู้อ่านก็จะได้อินไซต์มองเห็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม ไปรอติดตามกันได้ในรายงานของเรา แล้วก็พูดถึงบทสุดท้าย จริงๆผมว่าอยากจะให้พี่ต้องพูดอยู่ถึงนิดนึงว่าจากการเขียนรายงานภาพรวมแล้วกันครับ
ครับ
เอาเท่าที่พอเปิดเผยคุณผู้ฟังได้ว่าจริงๆพี่พี่ต้องทำการบ้านเยอะมาก ผมเห็นว่าในการเขียน report อันนี้คือเข้าไปลากว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อย่างที่เล่าไว้ว่าจุดเริ่มต้นของ แปด ปี แล้วระหว่างทางก่อนจะเดินทางถึงวันที่ลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์ของเราครับได้คำสั่งศาลว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มันมีเรื่องราวต่างๆ แล้วก็รวมถึงมองถึง scenario ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อยากรู้ว่าในบทสรุปพี่ต้องเห็นอะไร แล้วก็พี่ต้องมองเห็นสรุปไว้ว่ายังไง เอาเท่าที่เปิดเผยได้
ครับผมมองงี้ฮะคืออย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้อยู่แค่บิ๊กตู่จะอยู่จะไปละอย่าลืมนะครับว่าการเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มันขับเคลื่อนด้วยสามปอนะครับแม้ว่าปอหนึ่งจะไปเนี่ยอีกปอหนึ่งก็ยังอยู่นะครับเหมือนที่
อืม อืมอืม
วันที่พลเอกประยุทธ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นะครับการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นะฮะเอ่อก็มีคำพูดขึ้นมาก็หนึ่งก็เป็นแฮชแท็กสนุกสนุกก็คือป้อมอยู่ตู่ไปอ่าป้อมอยู่ตู่ไปอันนี้ก็
อืม
<laughs> ผมก็เออใครช่างคิดนะ
อืม
ฮาดีแต่ว่ามันก็สะท้อนสะท้อนการเมืองไม่ใช่แค่ตอนนั้นด้วยนะครับมันจะสะท้อนการเมืองในอนาคตได้ด้วยด้วยซ้ำไปไอ้คำเนี้ยผมว่าทุกคนจะต้องจับตาดูให้ดีนะครับไอ้คำว่าเนี่ยป้อมอยู่ตู่ตู่ไปเนี่ยนะครับดีไม่ดีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่กิมมิคในช่วงที่รอศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดเท่านั้นนะมันอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก็ได้นะครับแม้ว่าศาลจะมีคำสั่งแล้วก็ตามหรืออาจจะอาจจะหลังเลือกตั้งด้วยซ้ำไปไอ้คำว่าป้อมอยู่ตู่ไปเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะขนลุกขนชันเลยก็ได้ <laughs> ได้ยินคำนี้ขึ้นมาอยากให้อ่านรายงานนะครับเพราะรายงานมันจะพยายามอธิบายว่าเออแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดไม่ว่าจะทางใดก็ตามเนี่ยก็อยากให้จับตาความเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงนี้มันจะเข้มข้นมากนะครับละสายตาไม่ได้เลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าถ้าอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างก่อนก่อนที่จะถึงวาระเลือกตั้งไม่นานนะครับมันโอกาสเนี่ยเมืองไกลนะครับอยากจะเอ่อรีมายไว้เรื่องหนึ่ง
อืม อืม อืม
ไม่มีรัฐบาลไหนน้อยมากครับที่อยู่จนจนครบวาระ เขาจะยุบสภาก่อน
อืม
นะฮะเขาจะยุบสภาก่อนหมดเลยคือไอ้อยู่สี่ปีสี่ปีนะครับแบบวาระครบสี่ปีแบบเมืองนอกกับแบบอเมริกันนะครับประธานาธิบดีอยู่ครบสี่ปีนี่นะแล้วก็เลือกใหม่นะนะมันน้อยมากเลยนะฮะ
ครับ อืม
เนี่ยแล้วมันไอ้โอกาสที่จะยุบสภาเนี่ยมันมีสูงมากๆเลยเพื่ออะไรเพื่อการชิงความได้เปรียบอะไรประมาณนี้หรือว่าพอใกล้หมดวาระแล้วมันตกลงกันไม่ได้ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลแพ้แตกอะพูดง่ายๆนะฮะ
อืม อืม
ก็ก็ชิมยุบยุบสภาเลือกตั้งไปเลยไอ้การยุบสภาเนี่ยนะครับเป็นการชิงไหวชิงพริบอย่างร้ายกาจมากดังนั้น รายงานชิ้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มองแค่แค่แค่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ผมว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเกมเกมสุดท้าย เกมสุดท้ายแต่เกมแรก
อืม
ที่จะเริ่มต้นก็ขึ้นก็คือเกมยุบสภาทำไมผมใช้คำว่าเกมแรกเพราะมันจะเป็นการเริ่มต้น
อืม
เอ่อกระบวนการไซเคิลใหม่ของการเมืองไทย
อืม
นะฮะมันไม่ใช่แบบบุตรจุดจบนะครับการยุบสภามันเป็นการเริ่มต้นไซเคิลใหม่
มันเป็นวังวน
นะ ใช่
บางอย่าง
มองวนเลยเหรอ
วัง
หลายหลาย
ไซเคิล
หลายคนได้ยินคำว่าบางบนเอาอีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เอาอีกแล้ว <laughs> อืม
ก็ เรียกว่าไซเคิลแบบเขาเรียกว่าวงจรชีวิตก็แล้วกันเรียกไซเคิลเดี๋ยวแบบสามปอกลับมาอีกแล้วก็อะไรวะอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
เออเออมันอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ก็ได้อาจจะได้นายกใหม่อาจจะเป็นปอใหม่ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหม
อืม ๆ
หรืออาจจะเป็น เอ่อพรรคใหม่ ก็ได้ ถ้ามียุบสภาอันนี้ก็จับตาดูกันไปแต่ว่าผมคิดว่ารายงานนี้มันมันสามารถเป็นคู่มือในการจับทิศทางลมทางการเมืองได้
อืม
พอสมควรเลยแหละ
ครับ ก็คุยกันมาพอหอมปากหอมคอ จริงๆเนื้อหาในรายงานเนี่ย โอ้ยังมีอีกเยอะครับ นอกจากที่เราคุยกัน แล้วก็มันมีหินหลายๆอย่าง
ครับ
มันเป็นคำถามที่พี่ต้องได้ เอ่อ ฝากไว้ในหลายๆบทในหลายๆตอนเมื่อกี้ ถ้าใครอยากรู้คำตอบครับ ก็สามารถเข้าไปกดดาวน์โหลดได้ที่ เอ่อ SPACEBAR ครับ dot th ในเว็บไซต์ของเรา ก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็ตลอดช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เอ่อ เราจะมีการปล่อย เรียกว่าเป็น teaser เนื้อหา ให้คนเข้าไปอ่านพอให้รู้ว่าเรากำลังเล่าเรื่องอะไร และถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ สามารถกดคลิกเพื่อไปดาวน์โหลด report ตัวนี้ได้ครับ
ครับ
สามารถติดตามได้ที่ เอ่อ SPACEBAR นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณ เอ่อ พี่ต้องกรกิจมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SPACEBAR Podcast.